ดึงเทเทดึง ดึงดึงเอ้ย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 สวัสดีครับผมอยู่กับผมวิถีไทบ้าน Channel นะครับสำหรับวันนี้นะฮะทุกคนผมจะพาทุกคนนะครับมาเยี่ยมชมนะครับสวนผักที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสวนผักที่แบบผสมผสานกลมกลืนไปกับธรรมชาติ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่สวนผักของคุณน้านะครับที่อยู่ในหมู่บ้านของผมนี่แหละฮะตอนนี้คุณน้าแกไม่อยู่นะครับพอดีผมมาขออนุญาตแกถ่ายแล้วแหละก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับมาดูว่าสวนผักของคุณน้าเนี่ยมีผักอะไรบ้างนะครับปลูกแบบแนวไหนนะครับเพื่อเป็นไอเดียกับพี่ๆหลายๆคนที่อยากจะปลูกผักและก็อยากจะทำสวนผักเล็กๆเอาไว้คลายเครียดเอาไว้ปลูกผักไว้กินเองอะไรเงี้ยนะครับทุกคนนะฮะไม่ต้องไปถึงขั้นเอาไว้ขายเอาไว้ทำให้ ให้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 เหนื่อยขึ้นนะฮะบางทีแบบแค่ให้กินเองก็พอแล้วคุณน้าเนี่ยใช้พื้นที่ที่อยู่ข้างๆถนนนะครับข้างๆเนี่ยครับนี่เป็นถนนนะครับนี่ผมจอดมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างบนนู้นท่านก็ใช้พื้นที่ข้างๆถนนเนี่ยฮะเพราะว่าพื้นทางพื้นนาแกเนี่ยติดถนนใช่ไหมฮะแกก็ใช้พื้นที่ตรงนี้ฮะ ตอนนี้นะครับมันงอกขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆเนี่ย นี่ฮะ นี่ หลุมละ สองถึงสาม เมตรนะฮะ นี่ ก็นี่ฮะ อันนี้เป็นถั่วนะครับตัวนี้เป็นถั่วที่งอกมาแล้วนะครับปลูกได้ประมาณ สองสาม วันนะฮะนี่ดันดินขึ้นมาแตก แขนงเลยเนี่ย สวยทุกหลุมเลยฮะทุกคน ทางนู้นอีกเป็นข้าวโพดนะฮะก็พื้นที่เล็กๆซึ่งสองฝั่งนะฮะแกก็ปลูกต้นกล้วยเอาไว้เพื่อให้เป็นอ่า เป็นความชุ่มชื้นทั้งสองข้างนะฮะเพราะว่าต้นกล้วยค่อนข้างที่จะเก็บความชื้นได้ดีหน่อยเฮ้ยไอเต้ไปกินอะไร <laughs> มาพื้นที่ฝั่งนี้นะครับเป็นพื้นที่อ่าตรงนี้เป็นอ่าเขาเรียกว่าน้ำนะครับเป็นเป็นร่องน้ำนะครับอันนี้เป็นท่อที่ข้ามถนนนะครับก็มันจะสามารถไหลผ่านน้ำจากทางนี้ไปฝั่งนู้นของถนนได้นะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นถนนที่เป็นถนนคลองนะครับ เดี๋ยวพามาดูตรงแปลงใหญ่หน่อยนะที่ผมมองแต่ไกลนี้สวยมากๆนะอยากให้ทุกคนมาดูว่าเอ๊ะมีอะไรบ้างนะฮะอ่าพื้นที่ตรงนี้นะฮะ เป็นพื้นที่อ่าปลูกผักแว่นนี่ผักแว่นนี่ เฮ้ยใบบัวบกไม่ใช่ผักแว่นละใบบัวบกนะฮะนี่แกก็คงจะเอาจากทุ่งนานะครับที่มีทุ่งนาก็คือแถวบ้านผมเนี่ยค่อนข้างที่เยอะมากๆนะฮะแกอาจจะขุดออกมาสักอ่าพุ่มหนึ่งนะครับแล้วก็มาฝังแล้วก็มารดน้ำใส่ปุ๋ยนะครับปลูกแซมเข้าไปกับต้นพริก นี่ฮะผมพามาฝั่งนี้นะฮะนี่ เป็นถั่วฝักยาวนะครับซึ่งเป็นค้างที่ผมชอบค้างแบบนี้มากๆนะแต่คือผมไม่มีไม้นะฮะคือใครที่ทำไม้ที่ใครที่ทำค้างแบบนี้ทุกคนต้องมีไม้เนี่ยแกก็ตัดเป็นไม้ยูคานะครับยาวๆตรงๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ แล้วก็ปักเสาขึ้นมาแล้วก็เอาไม้ไผ่นะครับใส่ตรงกลางมัดตรงกลางแบบนี้ครับแล้วก็ไขว้กันนะ เอาไม้ทั้งสองฝั่งนะครับไขว้กันเป็นกากบาทรูปกากบาทแบบนี้เลย แล้วก็ปลูกถั่วทั้งสองทั้งสองฝั่ง แล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้ทุกคนโอ้ย สวยมาก สวยสวย เป็นไอเดียที่ดีมากๆนะฮะก็คือเราไม่ต้องใช้พวกตะข่ายเนาะเพราะตะข่ายเราต้องซื้อแต่ถ้าเป็นไม้เนี่ยมันสามารถใช้ได้ประมาณ หนึ่งสอง ครั้งผมคิดว่านะถ้ามันไม่ผุไม่โดนปลวกปลวกมันชอบกินมากๆนะปลวก ข้างๆนี่ก็จะมีอ่าอันนี้เป็นผักชีลาวนะอันนี้เป็นผักชีลาว ถ้าเดินไปเรื่อยๆก็จะมีพวกอันนี้เป็น โอ้อันนี้ก็จะเป็นอ่าเขาเรียกว่ามะเขือนะครับเป็นพันธุ์มะเขือแกคงจะเพาะเอาไว้ครับเดี๋ยวก็รอจากการขยายอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นผักกาดเขียว ใช่หรือเปล่าเนาะ ถ้าไม่ผักกาดเขียวก็ผักกาดขาวอ่าผักกาดขาวแน่นอนทุกคนถ้าเป็นแบบนี้ เออ แล้วก็นี่ ต้นมะเขือนะครับเล็กๆแต่ได้ผลผลิต ขออนุญาตเก็บนะฮะผมจับปุ๊บหลุดปั๊บเลย <laughs> นี่ สวยงามมากอุ้ยตกสำหรับใครที่ปลูกต้นมะเขือนะฮะต้นมะเขือสามารถให้ผลผลิตได้ประมาณ สองถึงสาม รุ่นนะครับรุ่นแรกถ้าเกิดมันดูมันเก็บเราเก็บผลผลิตไปแล้วเนี่ยมันดูต้นจะตายแล้วให้ทำการตัดต้นตัดตกแต่งกิ่งต่างๆนะแล้วก็หลังจากนั้นก็รดน้ำใส่ปุ๋ยให้เขาเขาก็จะงอกต้นใหม่ขึ้นมาแล้วก็ให้ผลผลิตเราอีก หลายๆคนอาจจะเข้าไม่ถึงกับการมองอย่างนี้แล้วไม่มีความสุขนะบางคนบอกว่ามันก็ธรรมดาเรื่องของการ ปลูกผักเรื่องของการปลูกต้นไม้ปลูก นะฮะต่างๆมันธรรมดาแต่บางคนเห็นภาพแล้วโอ้ชอบเหมือนผมเลยนะฮะผมชอบมากๆนะครับดูแล้วแบบสดชื่นแล้วก็ดูเป็นระเบียบนะฮะนี่ทุกคนครับตรงพื้นที่นะครับที่แกใช้รดน้ำเนี่ยแกก็ใช้บัวนะแกไม่ได้มีระบบน้ำอะไรเลยนะครับก็คือเป็นฝักบัวเล็กๆนะครับสีน้ำเงินสีฟ้าตัวนี้นะฮะที่แกใช้รดนะครับแล้วก็ทำทางลงไปยังสระนะครับทำบันไดนะครับลงไปแล้วก็หาไม้มาคั่นเพื่อที่จะเหยียบในการตอนที่เราตักน้ำนะฮะจะได้ตักน้ำได้สะดวกนะครับแล้วก็แกก็ใช้น้ำจากสระนี่แหละฮะ ขึ้นมาลดน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็คือแกก็คือปลูกแบบเล็กๆน้อยๆนะครับ แกก็เลยแบบไม่ต้องมีระบบน้ำนะครับ ถ้ามีระบบน้ำเนี่ยมันก็ต้องมีไฟฟ้าอะไรต่างๆนะครับ แกก็แบบตรงนี้มันไม่สะดวกที่จะเอาไฟฟ้าเข้ามานะครับ พื้นที่ตรงนี้แกก็เคยขายผลผลิตให้กับคุณแม่ของผมนะครับ ให้คุณแม่ผมนำไปขายให้นะ เพราะว่าช่วงนั้นแกรู้สึกว่าจะมีพริกเยอะนะ ก็เลยเก็บพริกเอามาให้คุณแม่ไปขายต่อให้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกแหล่งรายได้หนึ่งนะครับ ถ้าปลูกเยอะเนี่ย ถ้ามีเยอะก็นำไปขายได้ ถ้าปลูกเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ไว้กินเองนะครับ ก็ถือว่าไม่เสียหาย และตรงนี้นะครับคุณน้าก็นำฟางนะครับมาเก็บเอาไว้นะครับ เพื่อไว้ใช้ในการเกษตรนั่นเองนะครับ ช่วงที่ทำนาเสร็จนะครับ คุณน้าก็จะนำรถไถเนี่ยไปขนมาเก็บเอาไว้แบบนี้นะฮะเราเก็บไว้แบบนี้นะครับ บางครั้งเราจะได้กินพวกเห็ดฟางด้วยนะ ถ้าเกิดในตรงนี้มันมีเชื้อเห็ดฟางอยู่นะครับ และก็หลายๆครั้งที่ผมเคยมาหาดูคุณน้าเมื่อปีที่แล้วเนี่ย ก็ได้เห็ดเนี่ยไปกินเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเห็ดมันขึ้นตรงนี้เยอะมากๆนะครับ นี่ก็เป็นอีกผลผลิตหนึ่งนะครับ ที่เราได้แบบว่าเราไม่รู้ตัวนะครับว่าเฮ้ยมีเห็ดให้กินด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือสระตรงนี้มันไม่ลึกนะฮะ แล้วก็เห็นท่อสีฟ้าๆตัวนี้ไหมฮะ เป็นท่อที่ต่อมาจากคลองที่อยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูด้านบนนะ ซึ่งคุณน้าเนี่ยก็ได้ทำการขุดนะครับ ขุดตรงอ่าตรงทางตรงนี้นะฮะ เพื่อให้สามารถฝังตัวท่ออ่า พี วี ซี นะท่อน้ำเนี่ยเข้าไปได้นะฮะ เพราะว่าตอนช่วงที่ทางกรมชลประทานเนี่ยทำการปล่อยน้ำมาตามคลองแบบนี้เนี่ยคุณน้าก็ทำการลักเอาน้ำ <laughs> ขโมยเอาน้ำละ <laughs> ลักนะครับ ก็คือนี่ครับมันจะมีในส่วนของอ่ามันจะมีข้อต่อตรงนี้ลงมานะครับ ข้อลงมาดูดน้ำนะครับ รู้สึกว่าตอนนี้คุณน้าถอดถอดไปนะฮะ แล้วก็ส่วนด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของอ่าการเติมน้ำนะครับ จะใช้ระบบทำการปิดที่ท้ายก่อน หลังจากนั้นนะครับ ก็ทำการนะครับกรอกน้ำให้เต็ม ก็ทำการเปิดท้ายฝั่งนู้นนะฮะ น้ำมันก็จะไหลออกไป แล้วก็ทำการดูดนะครับ น้ำที่อยู่ในคลองเนี่ยตามไปเรื่อยนี่ก็จะเป็นการลักน้ำเอาแบบง่ายๆนะครับ ก็ประมาณนั้นนะฮะในการเทคนิคในการดูดน้ำไม่ต้องใช้ปั๊มใช้อะไรเลยนะครับ แค่นี้ก็ดูดน้ำได้แล้ว เฮ้ยเต้ดึงดึงหน่อย ดึงเต้เต้ดึง ดึงดึงเอ้ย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 โอเคขอบคุณค่ะ โยผมมาอยู่อีกแปลงหนึ่งนะครับ เป็นแปลงที่ใช้พื้นที่นานะครับ ในการทำสวนผักมันมีอะไรบ้างนะ ก็จะมีหอมแบ่ง มีอ่าอันนี้ก็น่าจะเป็นกวางตุ้งฮ่องเต้ มีผักชี อันนี้มีคะน้านะครับ อันนี้น่าจะเป็นผักชี อันนี้จะเป็นแตงกวานะครับ ตอนนี้แตงกวาก็ให้ผลผลิตแล้วนะครับ เห็นแกบอกว่าเก็บไปเมื่อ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 วานนะครับ นี่เห็นไหม เอ <laughs> นี่ฮะ เก็บกินได้เลยละเราไม่ได้ใช้ยาใช้อะไรก็ปลูกแบบอินทรีย์ปลูกไว้กินเองนะฮะ ถ้ามีเยอะเราก็ปลูกขายนะครับ นี่ก็เก็บกินสดๆจากต้น อืม ฟักทองยังสวยอ่ะเฮ้ย ตรงนี้ปลูกอยู่สามตัวด้วยกันก็ จะมีฟักทองมีข้าวโพดเอ้ยมี แตงโมด้วยอืม แตงโมร่องกลาง แล้วก็ถั่วฝักยาวเออมีครบเลยตรงเนี้ย อืมแปลงเขาจำจริง ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับแล้วก็วัชพืชไม่ค่อยจะมี ฮะโอ้ยสวยงาม ผมมาดูตรงนี้ก่อน ระบบค้างนะครับก็จะเป็นตะข่าย แล้วก็ ใช้ไม้ไผ่เนี่ยเป็นเสา ก็จะ ค่อนข้างที่จะประหยัดเวลาเรื่องเวลานิดนึงนะครับ เพราะว่าตะข่ายเนี่ยเรากางแป๊บเดียวนะครับให้เขาขึ้นก็ง่ายๆนะครับ แต่แตงกวาก็เห็นผลผลิตละ แต่แตงโมยังไม่เห็นผลผลิต นี่แตงโมอยู่ตรงกลาง ตรงนี้ โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นลูกแล้ว นี่ไง แตงโมมีลูกแล้ว โอเคครับทุกคนครับก็สำหรับคลิปนี้นะก็จะเป็น คลิปการรีวิวนะครับสวนผักของคุณนะนะนะที่ผมพามาดูตรงนี้ก็คือเป็นแปลงที่ปลูกอยู่ตามทุ่งนานะครับสำหรับใครที่มีพื้นที่ว่างๆนะครับอาจจะเป็นพื้นที่สวนพื้นที่หลังบ้านหน้าบ้านข้างบ้านนะครับก็สามารถปลูกได้หมดเลยนะครับขอให้เรามีน้ำนะครับองค์ประกอบที่สำคัญเลยนะครับที่ต้องมีนะครับในเรื่องของการปลูกผักยังไงก็บริหารจัดการน้ำให้ถูกต้องนะครับเราก็สามารถที่จะปลูกนู่นปลูกนี่ไว้กินเองนะครับแล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้ด้วยนะถ้าเกิดใครที่ปลูกเยอะแล้วก็ปลูกได้สวยเนี่ยก็สามารถขายได้ด้วยนะครับเดี๋ยวตรงนี้ก็คงจะขายได้เช่นกันนะครับเพราะปลูกเยอะขนาดนี้นะครับยังไงก็เดี๋ยวติดตามชมกันนะว่าผมจะพาทุกคนไปดูอะไรที่ไหนอย่างไรอีกนะครับอย่าลืม subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเดี๋ยวเพื่อเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของผมนะครับจะได้ดูอย่างรวดเร็วเนาะคลิปนี้ผมขอตัวลาไปแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย